สวัสดีครับ
คิ้วอย่างเงี้ย
วันนี้เข้าตลาดสนามหลวงนะครับ
นะ
มาดูพี่จักรกับเป็งเป็งเขากำลังพยายามจะช่วยกัน
แต่ดูไม่แข็งนะ
เพราะอันนี้มันดูนั่นสั้นถ้ามันออกไปสักหน่อยจะดู
เอา
สั้นเหมือนคนถ่ายเลย
เข้าไปช่วยเต็มที่หน่อยสิครับ
สั้นเหมือนคนถ่าย
นั่นแหละโอ้เต็มที่เลยอ่ะ
ต้องต่อ
ออกแบบโดย
จักรินมาลีบำรุง
เป่ง
โอ้โห
มาหนูจะต่อกลาง
ของใครล่ะ
วันนี้เข้ามาเก็บอะไร
เก็บงาน
เก็บงาน แล้วก็มาเจอเป็งเป็ง
แล้วปลาแล้วแต่เป็น
ก้างปลามันชอบหมุนนะพี่จักร
อันนี้เขาเรียกว่ามาแบบไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจมาก็ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ก็จะถ่ายให้ดูนะครับไม่ได้เจอนานนานแล้วเนี่ย จนเป็งผอมไป3 กิโลแล้ว
เดี๋ยวแฟนคลับจะมาวันอาทิตย์
ใครอ่ะ
จากอุดรธานี
เขานั่งรถไฟมา
เหรอ นั่งรถไฟโอ
ติดตามมาจาก YouTube เขาบอก
้ ไม่ถ่ายนานได้ไง
เดี๋ยววันอาทิตย์อาจารย์ตุ๋ยก็มาพี่เบิ้มเขาไม่อยู่ก็ไปงาน อย่างคุณก็ไม่ค่อยมีอะไร ไม่มีโมกเหรอเองโมกไม่มีเหรอ
คือ
เนี่ยไม่ได้เอามา
เป้งเป้งเอาให้พี่จักรหน่อยอยากจะจัดอยู่อยากจะช่วยเต็มที่แต่ว่า
อันนี้เป็นทรงแรกที่เป็งจัดนะทรงเอส
คือ
หนูบอกเขาแล้วว่าให้แกจัดหน่อยแปลกทรงมันจะได้แปลกแนวไป
แหวกเนาะจะได้แหวกตลาดเขาหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ เพราะลูกค้าต้องการแบบใหม่ๆทรงใหม่ๆเพราะเขาก็ลง YouTube เช่นกัน
ใครคะ
ลูกค้าเนี่ย
จริงอ่ะ
แล้วบอกเขาก็ลง YouTube
เขาจัดดอกไม้เหรอ
ไปถ่ายตามร้านเสริมสวย
เขาเจอพี่หนุ่มภูตะวันได้ยังไงวะเนี่ย พ่อน้องเปงเปง ใช่ไหม ผมก็ไม่เจอน้องเปงเปงมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ ก็ไอ้สงกรานต์เนาะ หลังจากสงกรานต์มาแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลย
8 แล้วเหรอ เมื่อวานไปเท่าไหร่ เมื่อวานไป6อ่ะ
มันใช่เดี๋ยวน้องเปงอย่างเงี้ย
ถ้าแกบอกโค้งๆอย่างเงี้ย
มันจะไม่อยู่ทรงนี้ที่เวลาขนกลับไปให้เขาอะ ถ้าอยู่กับเราเนี่ยอาจจะเป็นทรงนี้อยู่ แต่เวลาขึ้นรถไปแล้วมันไม่ใช่อะ
ไม่อยากมันแปลกมากไง มันมีไอ้อะไรนะเป็นหมอกวาง
เหมือนเสียงน้องเอ๋ยเนาะ
ไปได้แล้วไม้เต็มรถ
วันนี้แบบไม่สบาย
ไม่สบายเหรอน้องเอ๋ยเนี่ย
ไอ้เขากวางมันของ40กล่องเนี่ยเดี๋ยวจะได้นัดต่อเลยไอ้ที่ว่าขาดอีก6อัน ต่อชุดต่อไปคือส่ง40กล่องเนี่ย
ครับ40กับ 36
40 เอ๊ะมันครบหมดยังไอ้ชุดเลย
ไอ้36ยังขาดอยู่กล่องหนึ่ง
ว้าวสวยครับทรงเนี่ยหันมาได้สวยเลย
เขากลัวไงวะ 30
สบายนางสบายนางเป็นจัดไปเยอะ
นั่น
ครับเพราะว่ามัน14กับ22อ่ะ
มาก
แค่ขาดแค่กล่องเดียวไอ้40มันจบแล้วมั้ง
40อ่ะเห็นว่าขาดไอ้ขาวกวาง6 ชิ้น
ที่มีเสียงจอแจจอแจนี่คือเสียงเขาคุยเรื่องงานนะครับ
เขากวาง 6ชิ้นเลยเอา 36
เหลือ โอเค
36ชุด36
เพราะว่าเราอยู่ในสถานที่เปิดแล้วเป็นเนาะ
ไม่ปิดใช่ไหม
ใช่
เป็นไงทรงมันแบบสไตล์แบบกิ๊บเก๋ขึ้นไหม
ไม่รู้ละเรามาเจอเราก็ถ่ายไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายนานแล้ว เผื่อคนถามหาว่าเป็งเป็งไปไหนอย่างเงี้ย เป็นเดือนกว่าแล้วอย่างเงี้ย เชิญเลยครับเดินมาเลยเข้ากล้องหน่อย
ที่เดิมนะคะ
เขาถูให้เขาไหมเนี่ย แสดงกับค้อนอยู่ที่ที่นั่งนะ
สถานที่ถ่ายทำเรา มันอยู่ เขาเรียกอะไร
หืม
อยู่ด้านนอกเนาะไม่ใช่อยู่สตูดิโอก็อย่างนี้นะครับ ธรรมชาติมากเลยมีคนเดินไปเดินมาหอบนู่นหิ้วนี่เนาะ เอาเลยครับเอาเลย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 จะโดน
ผอมลงไหม
ไม่รู้ดิ ต้องให้ท่านผู้ชมเขาพิจารณาดูว่าเป็งเป็งผอมลงไหมไม่เจอกันเดือนกว่าเนี่ย เพราะว่าเป็งว่ากินดีอยู่ดีเหลือเกินช่วงนี้มันจะผอมลงหรือยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใครบอก
ก็หนูไลน์บอกพี่อยู่ว่าอาหารดีมากวันนี้
ไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดเหรอ มาช่วยเป็งจับนู่นจับนี่หน่อยจันจัง
ถูกก็มันไส้เดี๋ยวก็จะให้เก็บไอ้ อิฐออกให้หมด
อิดเหรอ
ไปเก็บ
ก็ไม่เป็นไรถ้าเขาไม่อยากได้
ไม่ของจริงๆมันของเรา เราก็เก็บได้อิฐ
อะไร หินเหรอเก็บได้
เออ
แต่เรารู้จะทำอะไรแค่นั้นเอง
เอ้าก็เก็บไว้มันก็มีของใจอะ
แต่เขาก็ปิดร้านเขาคงไม่นั่นหรอกเอาไปเอาวันหลังก็ได้มั้ย
เออเดี๋ยวเขาก็ปิดมันไม่เกี่ยวนี่เขาก็แค่นี้
เขาอยากปิดไม่เกี่ยว เขาแค่ปิดร้าน
จริงๆอันนี้เราก็เอามาทำนะเนี่ย ปล่อยนะ เคยใช้ทำอะไรบ้างไหม อิฐ
ที่บ้านใช่ไหม จะต่อเติมไหมที่บ้านใช่ไหม
พี่เปงนะพี่เปงน่าจะ
เออเปงต่อเติมไหม ถ้าต่อเติมเปงก็เก็บอีกไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เอาเอา เอา
น้องเปงตั้งใจมากเลยนะครับ ไม่พูดไม่จาเลย มีบันไดด้วยนะครับเนี่ยบันไดเนี่ย กำลังเก็บงานนะครับเก็บของอยู่ คือถ่ายแบบไม่ต้องเตรียมครับมาก็จัดการเลยนะเปงเนาะ
เจ้านี้ก็ชอบกากเพชรด้วยนะคะ
ถ้าของพี่เอื้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาต้องมีกากเพชร กากเงิน เพราะว่าสไตล์ของพี่เขาชอบอย่างนั้น
บอกข้าวพี่อะ ทำไม
ถ่ายนี่หรือถ่ายไปโน่น
เป่งเป่งนี่แหละ
เฮ้ยก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้มั้งเห็นถ่ายออกตรงโน้นอ่ะ
ไม่มีอย่างนั้นเขาลงคลิปไม่ได้
<laughs> ได้
เอา
มันผ่านมันผ่าน
เขาไม่ได้อนุญาตเรานะ <laughs> ไม่ได้
มันผ่าน <laughs>
น้องเป่งพูดอะไร ไม่มีสาระเลยอ่ะ
ตบทีนึงปูด
โอ้โหเป่งพูดอย่างนี้ได้ยังไง FC หนูว่าเป่งพูดอะไรวันนี้อ่ะ เป่งก็แซวน้องเอ๋ยเฉยนะครับอย่าไปคิดมาก
พี่ตุ๋ยต้องถ่ายคลิปพี่แปงไกลๆหรือเปล่าจะได้ผอม
นี่ไง อันนี้ยังไม่ไกลอีกเหรอ ไกลแล้วนะครับเนี่ยไกลแล้ว
นู่นพี่ไปอยู่โต๊ะเอ๋ย
ฮะ
อยู่โต๊ะเอ๋ย
โอ้ยอย่างนั้นคงไม่เห็นไม่ยินเสียงคุยเลยทำไม
เดี๋ยวดูแหกปากให้ อยู่โต๊ะน้องเอ๋ย
นี่ไกลแล้ว
จะได้ผอมๆเสร็จ
จะเสร็จไหมเนี่ย
บันไดยังไม่ได้เก็บเลย บันได มันมีสายเก็บ
ขาดเหลืออะไรน้องเปง
ก็ยังคิดอยู่
คิดอยู่
เป่งรู้บ้านเหมือนทรงอะไร
ตรงอะไรอ่ะ
เหมือนทรงนก
ใช่คนบ้านนะ
นก
นกที่มันหันหน้าอย่างเงี้ย
ใช่คนบ้านเรานี่
เอียงเงี้ย
เออนะ
มันนี่จะงอยปากใช่ไหม
ฮะ
จะงอยปากมันใช่ไหมเนี่ย
มันหันเอออย่างเงี้ยเออ <laughs>
โอ้
ที่ขับรถชน
น้องเอ๋ยเข้าไปคุยกับน้องเปงเปงหน่อย ว่าต้องจัดยังไง
เต็มกล้องพอดีพอดีเป็นก็เต็มแล้วอ่ะ
อันเนี้ยทรงเปลี่ยนเราก็น่าชอบก็ได้
อืม
ว่ามันก็สวยอีกแบบนึง
โอ้ยเพิ่งเห็นนะนี่มีรั้วแล้วเหรอ ไอ้นี่แดนอะไรไอ้ยูเครนอะไร ยูเครนกับรัสเซียเหรอ
ต้องบิดใช่ไหมน้องเปง ต้องบิดเขาใช่ไหม
ต้องปิดคืออะไร เนี่ยเหรอ
บิดให้มันอ่อนช้อยไง โน้มลงมาอย่างเงี้ยโค้งลงมาอย่างเงี้ย มันเป็นลวดมันก็ต้องดัดได้อยู่แล้ว อันนี้เป็น เขาเรียกว่าคลิปพิเศษเนาะ มาเจอก็ จัดอยู่ก็ถ่ายเลยเนาะ เดินเข้ามาเลยครับคุยกันหน่อยครับ น้องแก้ว ไม่ได้เจอกันนานคุยกันหน่อยครับ
จ้า จ้า
น้องเป็งจะเสร็จยังครับ
อืม
เขาชวนพี่กลับบ้านแล้วนะน้องเป็งถ้าเสร็จแล้วก็ปิดคลิปให้พี่ด้วย
เขาชวนพี่เหรอ
บันไดนี่เก็บไหนนี่
บันไดของที่
แล้วเขามาล็อกเอาไม่ได้นะ
ไปแล้วนะขอบคุณค่ะ
น้องเป็งก็มุดอยู่ตรงนั้นนะครับไม่รู้ทำอะไร ดีหน่อยที่มีถาดหมุนนะครับ จะกลับไปเหรออาจารย์ ไม่ต้องรีบนะ
ลูกพี่ไม่ทำวิทยุให้หนูเหรอ
เนี่ยนี่วิทยุเนี่ย
อยู่ไหน
นี่ไงทำให้เขาด้วย
ต่อให้หนูหน่อยอะ
ก็เดี๋ยวก็มา
อ๋อเดี๋ยวก็มาเหรอ
มันไม่ใช่ไปแล้วเดี๋ยว
เอาไหมขึ้นของเสร็จแล้วก็จะมาอีกเหรอ เป็งขึ้นของเสร็จจะมาอีกไง
อืม
แทนที่จะพักผ่อนเนาะพักผ่อนเลย หมุนอี
แล้วค่ะ
กรอบหมุนอีกรอบ โอ้โห ไม่ได้เจอนานเลยน้องเป่งเนี่ย ไม่ได้แตกต่างเลยนะ นั่นเห็นไหม ทรงอะไรน้องเป่งอธิบายหน่อยนี่
ส่งตามใจฉัน
มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็คือลูกค้า ต้องการแปลกๆเหมือนคนจัด
นี่คือแปลกกันใช่ไหม
เหมือนคนจัด
แปลกมากคนจัดเนี่ย
ก็เลยต้องทำตามคอนเซ็ปต์ของลูกค้านะคะ
มีดอกอะไรบ้างเรา
ส่วน
มี
หลากหลายค่ะ อันนี้จะเป็นโซนเดิมของ
หลากหลายมีแกนเดียวรัสม
ใช่
ี
เดลฟิเนียมนะคะ ยูคากุหลาบก็ทั่วไปไฮเดรนเยียอย่างเงี้ยค่ะซีเดียม ผสมผสานกันไม่หมดเลยค่ะ
เข้ากันไหมลงตัวไหม
ลงตัว
ลงตัวมาก
ขาดแค่น้ำตาล
ก็อย่าลืมนะร้านเรา
ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้เป็งๆด้วยนะคะ
มีใครมีกัน
แต่ว่าจะมีเฉพาะ
อยู่ที่โซน1 ซอย 9นะคะ
มันก็เหมาะอะตรงเนี้ย
ธนบุรีสนามหลวง2
เหมาะอยู่ แต่มันติดดอกไม้อยู่ไง
กรุงเทพธนบุรีสนามหลวง2นะคะ เบอร์ติดต่อสอบถามมาเลย ว่าร้านอยู่ตรงไหน คนขายคนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ 0819222617 นะคะ ถ้าใครอยากจัดทรงแปลกๆก็มาเจอน้องเป็งๆได้เลย <laughs> แปลกแน่นอนค่ะ
มีที่เดียวใช่ไหมที่จะเอาไว้อะ